สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันแดง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง และทีมงานทุกท่านนะคะ ได้มาเยี่ยมชมสวนของ
สวนวาวาสนา
คุณวาสนานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวนวัฒนาหนองจอกนะครับตอนนี้เราก็พาพึกทีมงานมาเยี่ยมชมไอ้โรงเมลอนเมลอนของเรานะที่เราปลูกอยู่เป็นประจำแต่ปลูกไม่มากนะปลูกปลูกแค่พอ พออะไรพอได้ได้จำหน่ายแจกจ่ายเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปชมกันที่สวนครับ
นอกจากปลูกเมลอนแล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
เขาก็มีสมัยจะปลูกไม้เป็นไม้ไม้ผลอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นไม้ประดับพี่เป็นไม้ประดับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีไอ้พืชอะไรอะไอ้พืชกระท่อม กระท่อมกระท่อม กระท่อมที่เราปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตชมให้ครบเลยได้ไหมคะ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ โอ้ ให้เขากล้าก็ได้
นี่นี่
โอ้โห อันนี้เมลอน
นี่
ค่ะ พันธุ์อะไรคะ
อันนี้พันธุ์อะไรพันธุ์สีสีเขียวอะไรพันธุ์อะไรสวิตอะไรอะ
สวิเนจี
สวิตเนจีอะสวิตเนจีอะไรเนี่ยพันธุ์สีเขียว
ค่ะ สวยจังเลย
จริง
ค่ะ
นี่เราปลูกได้ประมาณสองเดือนกว่าๆนะฮะ
เนี่ยเนี่ยอายุได้สองเดือนกว่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ที่ที่เราเริ่มปลูก
ค่ะ
เม็ดเม็ดเม็ดส่วนมากจะซื้อมาเป็นเม็ดของญี่ปุ่นแต่เรามาปลูกที่นี่โดยปลูกในทรายนะพี่นะ
ค่ะ
ปลูกจากจากทรายเลยทรายที่เราปลูกเนี่ยข้างในเป็นทรายหมดไม่มีดินเลยเออ
อ๋อ อันนี้ อันนี้วัสดุปลูกนี่คือทราย
ใช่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 
อ๋อ
ใช่
ยกกระบะขึ้นมาแล้ว
อ๋อไม่ไม่มีกระบะพี่คือทำเป็นเป็นร่องนะแล้วก็เอาทรายทรายเรียกว่าทรายถมที่ทรายอะไรทรายก่อสร้างอ่ะ
อ่ะค่ะ
ใส่ใส่ใส่แล้วโดยที่ไม่มีดินพี่
อ๋อนี่ทรายล้วนๆเลยเหรอครับเนี่ย
ทรายล้วนๆเลย
ใช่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 
โอ้
มันมันง่ายมันง่ายกว่าที่เราปลูกในในถุงใช่ป่ะแต่ถุงเราใส่กับมะพร้าวเราถึงเวลาต้องเอามะพร้าวไป
แล้วเวลา ไปแช่
ไปเทไปแช่แล้วต้อง
อืมอืมอืม
ค่ะ
มากำจัดเชื้อราเราก็ต้องเสียเสียแรงเสียเวลา
อืมอืม อันนี้ใช้ทรายนี่แล้วก็ใช้ อาร์ ดี นี่ปริมาณยังไงครับเนี่ย
คือคือ อาร์ ดี เนี่ยเราฉีดตัวแรกเราตอนเล็กๆเราจะฉีดเช้าเย็นแต่ทุกวันนี้ฉีดเย็นเพราะบางทีคนงานเราอะเวลามีน้อยแต่แต่รู้สึกว่าเราจะฉีด
ครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยฉีดอยู่เป็นประจำฉีดตลอดเลยตอนนี้ทุกสั่งลูกน้องว่าเฮ้ยปีนี้ฉีดตลอดเลยนะปีนี้เราฉีดดูแต่ที่เราฉีดเนี่ยผลผลิตที่เราได้เนี่ยคือเราเรียกว่าเฮ้ยมันขอขอดีจริงๆแต่แรกไม่เชื่อนะตอนแรกใช้ซื้อมาครั้งแรกก็บอกเฮ้ยมันมันน่าจะปกติน่าจะเหมือนของคนอื่น
อืมอืม
แต่ปีนี้เราบอกเฮ้ยเราใช้เต็มที่เลยนะเราใช้เออ
ที่ ที่จำได้นี่ปีแล้วนี่ได้ได้ซื้อมานะคะ ได้เอา
ใช่
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งมาแต่ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมคะ
คือใช้กันน้อยมากคือบางทีบางทีเด็กเราไม่มีเวลาแล้วก็เวลาเราที่เราก็ไม่ได้ใช้เลยใช้น้อยมาก
อ๋อ ค่ะ
ผลผลิตมันก็จะไม่ค่อยเขียวมันก็จะออกเหลืองๆปีนี้ผมสั่งเขาว่าใช้ได้เต็มที่
แต่ปีนี้เป็น ค่ะ
เนี่ยปีนี้พี่ต้องดูผลผลิตนะที่ที่ได้นะ
ค่ะ
จริงๆไอ้พันธุ์นี้จริงๆเขาได้กันแค่ลูกประมาณโลนิดๆเองโลสองโลสามโลสี่แต่ของเราตอนนี้ช่างประมาณโลเจ็ดโลห้าโลหกไปแล้วนะ
ใช่ โอ้
อื
สวยมาก
เออใช่ใช่
ม
อายุสองเดือน
สองเดือนเราเก็บประมาณเก้าสิบวันพี่
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าใช่ไหมคะ
อีกประมาณยี่สิบกว่าวันก็ใกล้เก็บแล้ว
เออ
อ๋อ
เพราะอายุมันจะเก้าสิบวัน
เนี่ย
ค่ะ
โอ้ นี่ถือว่าได้ผลผลิตที่
แล้วก็ทำหวาน
ดีมาก ๆเลย
อ่าอ่า
ประมาณ
นะครับเนี่ย
ใช่ใช่
เจ็ดห้าวันอีกสิบ
โอ้โฮ
คือเราปลูกแบบความสุขของเรานะพี่นะ
ห้าวันก็ทำหวาน
ครับ
แล้วก็เก็บกินเลย
มันเป็นความสุขที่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 เรา
นี่ใบเขาเริ่มมีสีแล้ว
ทำมาคือไม่ได้เป็นธุรกิจมาก
แก่แล้วแหละ
คือบางครั้งเราทำงาน
เริ่มแก่
อืม
ในกรุงเทพมาเราก็มาหาความสุขที่สวนเรา
เพราะว่าใบ เดี๋ยวได้สักเจ็ดสิบห้าวันก็เริ่ม
ครับ
มีมีให้เขาดูมีเพื่อให้เพื่อนชิม
ทำหวานแล้ว ทำหวานสักสองอาทิตย์
มีเพื่อแจกจ่ายมีเพื่ออะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันความสุขของของเรานะ
ตามจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะมันจะมา
ครับ เพราะ
เออ
โลครึ่งอ๋อ
ว่าผลไม้ชนิดนี้นี่ คนปลูกกันนี่ได้ผลผลิตยากมากเลย แต่ว่าอันนี้เห็นแบบ <tsk> โอ้ ชัดเจนมากเลยครับ
ใช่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 
โอ้ สุดยอด
ใช่ แต่แต่ปี
ตลอดเวลานี่
ตอนนี้ก็คือมีความมั่นใจใน
ต้องอยู่อยู่กับเขาตลอด
อาร์ ดีห้าสองห้าหนึ่ง
อ่าเรา
เวลา
มากเลย
เราก็เลยโทรคุยคุยคุยกับเจ้าของเนี่ย
ต้องคอยดูคอยอะไรตลอด
คุณตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเออคือคือคือคุณแดงเนี่ยกับดรเคยเคยเข้าไปคุยกัน
ครับ ครับผม อืม
เราบอกเฮ้ยของพี่โอเคนะแต่แรกที่พี่แดงใช้ใช้อยู่แล้วเราไม่เชื่อ
ครับ
เราก็คือคือเราก็มีคนมาเสนอเราเยอะ
ครับ
ตัวนู้นตัวนี้เยอะแยะหมด
เนี่ยใบเริ่ม
แต่ไปมาเฮ้ยพอมาดูอาดี
อืม
ใบ
รู้สึกว่าลูกมันเนี่ยให้ลูกเท่ากันหมด
เริ่มเขียวใบก็ลง
แล้วใบเนี่ยมันเขียวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ คือดูแล้ว คือ ส สมบูรณ์อะครับ เป็นอะไรที่สมบูรณ์มากเลย
ใช่ใช่
อืม
เออ
ดินที่เราลงร่องเนี้ยใส่เยอะไหมคะ
ไม่ใช่ดินนะอันนี้
ไม่ใช่ดินนะเป็นทรายนะ
ทรายทรายหมดเลย
ทรายล้วนๆ
เป็นทรายล้วนเลย
ไม่ใช่ดิน ดินอ๋อเป็นทรายล้วน
ทราย เออ คือมันมันก็จะประหยัดแรงงานประหยัดเวลา นะ
คือ คือทรายเนี่ย ขอย้ำอีกครั้ง ทรายนี้ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยนอกจาก อาร์ ดี ใช่ไหม
ใช่จะไม่ได้ใส่เลยคือให้ฉีดที่ใบฉีดโคนเนี่ยเดี๋ยวยังมียังมีรอยอยู่เลยพี่
โอ้โฮ นี่ชัดเจนอืม ครับ
ยังมีรอยที่เราฉีดเนี่ยนะเนี่ยนะแล้วก็หยดื
อ ม
มันมันก็จะมียาตัวอื่นเพิ่มมาเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
ตัวอื่นไม่ต้องเลย
แต่ว่าเราผสมได้แต่นิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แต่ว่าเราเน้นตัวตัวอาร์ดีเยอะใช่
เราจะเน้นตัวนี้
แต่อันนี้จะฉีดจริงฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดเช้าเย็นแล้วบอกว่าถ้ามีปัญหานิดๆหน่อยมันเรื่องใบเริ่มเหี่ยวเริ่มเหลืองเราให้ลูกน้องเนี่ยฉีดอาดีเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เออเนี่ย
อืม
ลูกน้องมันก็จะฉีดประจำ
โอ้โหน้ำหนักนี่
มาลองเดิน
สองโลกว่าเลยเนาะ
มาลองเดินดูลองเดินดู
อันอันนี้พันธุ์เดียวกันทั้งหมดทั้งทั้ง
ใช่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 
ทั้งอ๋อ ครับ
ลองเดินดูลองดู
มันก็น่าชื่นใจนะ เวลากลับมาเที่ยวชมชมสวนตัวเองแล้วเห็นผลอย่างนี้นะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่บางทีพาเพื่อนมาดูเพื่อนก็บอกโอ้ยชื่นใจว่าอยากจะเออปลูกมั่งเราก็แนะนำกลับไป
โรงหนึ่งได้ห้าแถวเลยค่ะหกแถวหกแถว
เออ ใช่ถ้าถ้าร่องใหญ่จะได้สองสองแถว สลับกันนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
สลับแบบฟันปลาสลับไปสลับมา
ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะคะเป็นเป็นโรงเรือนเมลอน
จะดูครั้ง
ของคุณวาสนาที่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ
อ่า
ตลอดเวลาในการดูแลตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงได้ผลิตผลนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าใครอยากจะมาชมสวนและมาดูผลผลิตที่เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี้มาที่หนองจอกได้นะครับผม อยู่ที่ประชาสำราญซอยสอง
แล้วนอกจากเมลอนนี่เอ่อโรคต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเมลอนมีไหมคะ
มันก็มีเล็กๆน้อยๆคือเนื่องจากว่าบางครั้งมันมันเป็นฤดูตามที่ดูที่เราหน้าบางครั้งก็มี
ค่ะ
เชื้อรา มีอะไรมีลายแดงนิดๆหน่อยๆแต่ปีนี้เรารู้สึกจะน้อยมาก
ค่ะ อ๋อ
ตั้งแต่เราใช้ตัวนี้ไปรู้สึกว่ามันจะมีอะไรควบคุม
ค่ะ
ควบคุมอะไรพวกศัตรูพืชนะ
จากปีที่แล้วนี่ที่ได้ได้พูดคุยกันแล้วก็รู้จักกันมา ก็เพิ่งเริ่มใช้ปีนี้ใช่ไหมคะ
ปีนี้ปีนี้ใช้เต็มที่เลย
เปิดใจรับเลยปีนี้ใช้เยอะเยอะสุด
เอาเปิดใจรับเลย
ค่ะ
อ่าต้องถามคนนี้คนนี้เขาใช้เยอะสุดใช่
เออ
คนนี้เป็นคนเป็นคนให้ใช้เราจะเราจะโทรมาสั่งบอกเฮ้ยวันนี้ฉีดนะ
ค่ะ อ๋อ
ต้องฉีดต้องสั่งเขาต้องสั่งเขา
โอ้ลูกสวยมากเลยค่ะ
ใช่
ลูกนี้ใหญ่มากเลย
โอ้
ทั้งหมดนี่กี่ต้นนะคะเมลอน
จริงๆมันเราปลูกประมาณกับสามร้อยมั้งแต่บางครั้งมันมีปัญหาเนื่องจากว่ามดกินรากบางอะไรมั่งที่เราดูแลไม่ถึงเราก็ถอนเขาทิ้งไหมมั่งเอาเหลือเฉพาะที่ดีที่สุด
ลดเหลือสองร้อยกว่าต้นสองร้อยห้าสิบ เป็นบ้างเนาะ
อ่าใช่เป็นบ้าง
ค่ะ
อ่า
ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับดูประสบความสำเร็จมาก
อ๋อ คือคือเราเราไม่ใช่อาชีพมืออาชีพอย่างอย่างเขานะเป็นชื่อเหมือนเหมือนมือเหมือนมือสมัครเล่นนะใช่ป่ะ
ใช่ มืออาชีพยังไม่ได้แบบนี้นะ มืออาชีพไม่ได้แบบนี้
เหมือนสมัครเล่นเหมือนมีให้มีความสุขของตัวเองมีการรีแลกซ์มาดูสวนและมีความภูมิใจที่เราได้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 เอาตัวนี้มา
ครับ
อ่าใช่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 เราเดินเราเรายังมีหลายตัวฮะมันยังมีที่เราใช้แล้วลองไปดูใบกระท่อมไหม
ไปค่ะ
ที่เราใช้ อาร์ ดี
ค่ะ
ที่กระท่อม
สรุปแล้วสวนของคุณนี่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเกี่ยวกับพืช
เกือบทุกชนิดฮะ
โอ
ที่ที่เราเราเราจะฉีดเราจะบอกให้น้องบอกฉีด
้ ค่ะ
ฉีดกระท่อมด้วยต้นกระท่อมนะ
ค่ะ
นะเราให้ฉีดกระท่อมฉีดใบไม้ต้นอื่นๆพืชมะม่วงมะม่วงเราจะฉีดหมด
ก็คือขนาดเอ่อไม้ที่ว่าดูแลยากอย่างเมลอนแล้วได้ผลอย่างอื่นนี่ก็คือสบายใจแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะเราไม่ใช่บางทีมันเป็นไม้กินใบมั่งไม้อะไรนะ
<laughs> ครับผม
ไม้กินลูกมั่งเราก็ว่าเราเราโอเคนะครับพี่ผมว่าเราโอเค
ร้อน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 
ใช่เดี๋ยวลองไปดูกระท่อมที่เราใช้
ครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าสองนะฮะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เอ้ยห้าหนึ่งห้าหนึ่งโทษโทษ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง